สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน วันนี้นะคะก็มาเก็บไข่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องเอ้ย อยู่คลิปสาวเอื้อยเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากเบิ่งฝากชมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายแต่คลิปเก็บไข่เนาะ ช่วงนี้ไก่เรากำลังเริ่มไข่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้สาวเอื้อยก็จะทำการเก็บไข่ แล้วก็จะให้อะไร พ่อน้องมอสกับแม่น้องดำเนาะ จากผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณมากๆ นะ เดี๋ยวเข้าไปเก็บก่อนนะคะ ลูกๆ ก็กำลังเริ่มไข่นะคะ รอบเช้าเนาะ พวกนางกำลังเริ่มเข้าไข่ เริ่มสิเบ่งไข่พี่น้องเอ้ย สาวเอื้อยก็จะเข้ามาเก็บเนาะ ไข่ลูกๆ เนาะ ว่าวันนี้จะได้กี่ฟองนะคะ มาลุ้นด้วยกันนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนนะคะ อันแรกแหกหมานนะ สิได้เท่าใด ลูกหล่าลงก่อน ลูกหล่าคำแพง เบิ่ง เบิ่ง แม่เก็บก่อน ได้มาสองฟองค่ะพี่น้อง ก็สิมาเก็บรังถัดไปนะคะ ว่าจะได้กี่ฟองกันเนาะ เบิ่งลูกหล่าได้จักไข่ลูก โอ้ย มาบินใส่หัวกูนี่แหละ เบิ่งก่อน แม่เก็บก่อนลูก สามฟองนะคะ เป็นห้าแล้วนะคะ เมื่อวานนี้เก็บได้ 29 ฟองเนาะ เจ็ด อุ้ย กำลังไข่ เริ่มไข่ ได้มา 10 ฟองแล้วนะคะ ไข่ เริ่มไข่แล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มออกแล้ว หมดหรือยังคะลูก อันนี้เด้ ไม่มี ได้มา 10 ฟองแล้วนะคะ รอบเช้าเนาะ แต่ยังไม่หมดนะคะ เราจะมาเก็บอันทางนี้อีกนะคะ กำลังเริ่มเข้าไข่เลย อันนี้อีกสามฟองนะคะ กี่ฟองคะลูกคะ หนึ่งฟอง เบิ่ง เบิ่ง หาบ่อนวางตะกร้าก่อน 13 แล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งนะคะ เป็น 14 เนาะ เมื่อวานนี้นับหลงแน่พี่น้องเอ้ย ไก่มาวุ่นเนาะ ก็เลยหลง <laughs> จะได้จักฟอง เบิ่งลูกหล่าคำแพง อ๋อ ยังไม่ไข่ กำลังเริ่มเนาะ เบิ่ง เบิ่งลูกหล่าคำแพง แม่เก็บก่อน 14 โอ้ นี่กำลังเริ่มไข่พี่น้อง นี่กำลังอันนั้น 15 นะคะ เบิ่ง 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 ลูกคาแพ โอ้ย สามฟอง 16 17 18 ฟองนะคะ รอบเช้าเนาะ เมื่อวานนี้ก็จะได้เยอะนะ สาวเอื้อยมาเก็บ 11 ถึง 12 โมงนะคะ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงเลยเนาะ ก็เลยได้เยอะนะคะ วันนี้พวกนางกำลังเริ่มไข่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บอะไร เล้านั่นก่อนเนาะพี่น้อง หรือว่าข้างนั้นซะก่อนเนาะ สาวเอื้อยสิทำการเก็บไข่ แล้วก็จัดใส่แผงให้แม่น้องดำกับพ่อน้องมอสนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ ท่านนะคะ ที่อุดหนุนมานะคะ ตอนนี้ได้ 18 ฟองนะคะ มาดูกันว่าจะได้กี่ฟองนะคะ ดูสิ กำลังเริ่มขึ้นไข่เลย สามสี่รังเนาะ บางตัวก็ไข่แล้วเลย อุ้ย สามสี่รังนี่บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย นี่มันก็เริ่มไข่แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ได้มาฟองที่สองแล้วนะ เท่าๆ กันเลย 19 21 23 พี่น้อง เก็บไข่นะคะ ดูสิ มัน <laughs> 23 เป็น 25 26 แล้วก็เป็น 27 ค่ะ 27 แล้วนะคะ 27 บวก 3 เป็น 30 นะคะ อย่ามาสับ อย่ามาตอด ไข่พวกเจ้ามันสิแตกนี่ อย่า อย่า หยุดเดี๋ยวนี้ 30 แล้วใช่ไหม หยับออก คันวางพื้นแล้วแนวนี้แหละ ซุมเจ้านะ มีแต่มาตอดมาสับมันนี่ มันก็แตกอีก เมื่อวานนี่กะ พี่น้องเอ้ย มาแย่งกับไก่แตกนำ หยุด หยุด อย่ามาตอก อย่ามาตอด เพิ่งได้ 30 ฟองนะคะ สาวเอื้อยสิวางอยู่ไสดี คันสิวางใส่นี่ก็ย้านมันหลุดลงพี่น้องเอ้ย สิวางพื้นกับพวกนี้มาสับมาตอดอยู่ คันถือขาตั้งกล้องมายังว่าเนาะ นั่นเลย โอเค สาวเอื้อยทำการวางแบบนี้แล้วกัน เราจะเก็บมาอีกหนึ่งฟองเป็น 31 นะคะ พี่น้อง คันสิวางแนวนี้นั่นย้านมันหลุด จริงมันก็วางได้อยู่ หากย้านมันหลุด 31 บวกอีก 3 เป็น 34 นะคะ 34 ฟองจ้า เก็บต่อพี่น้องเอ้ย 35 เบิ่ง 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 มันเพิ่งเริ่มไข่คุณอาเอ้ย ยังบ่ทันฮอด 40 เลย ยังค่ะ ได้ 35 ฟองเอง มันเพิ่งขึ้นเริ่มไข่เอง เพิ่งเริ่มขึ้นไหม มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย น้อยหนึ่ง กำลังยิๆ มา เฮาก็สิปั่นข้าวแน่มื้อนี้ เดี๋ยวจะเอาไข่ไปจัดใส่แผงก่อนนะคะ แล้วจะเอาไปส่งให้ลูกค้า ฝนตกมาแล้วเด้อจ้า โอ้ย ข้าวตากฝนอีกแล้ว วันนี้ไข่เริ่มสะอาดแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอันโตบ่สะอาดปานใดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็สิจัดใส่แผงเลย มันก็สะอาดได้ไข่ แต่มันก็มีบางโตที่ยังบ่รักษาความสะอาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ได้ 35 ฟองเนาะ จัดไข่พี่น้องเอ้ย 35 ก็ไม่รวมตัวสองอันนี้นะคะ ก็จะเหลืออยู่ 33 เพราะว่าสองฟองเนี่ยมันเล็กเกินไป นี่เบอร์ 14 15 นะคะ จะพอแผงไหมเนาะ ไม่พอเดี๋ยวจะไปเก็บไข่อันรังนั้นมาเพิ่ม อุ้ย พออยู่ครับพี่น้อง ได้อยู่นะ เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งฟองนะคะ ก็จะเอาไปให้แม่น้องขอดพี่น้องเอ้ย หรือว่าแม่น้องดำนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์เล็กด้วย แต่ว่ามันก็บ่เสมอปานใดดอกพี่น้อง เฮาเบิ่งในตาเฮาเนาะ บ่ได้อันคัดแยกในโรงงานหรือในอันเครื่องคัดแยกไข่เนาะ ก็สิประมาณนี้นะคะ ก็ไข่เราสวยงามมากเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ หรือเราจะใส่ถุงยางดีเนาะ เอายังไงดี ใส่เฉพาะถุงยางเอาดีไหม ก็เสร็จแล้วนะคะ เราใส่อันนี้แล้วก็สาวเอื้อยก็ฟางรองนิดนึงนะคะ แต่ถุงนี่มันเปียก เพราะว่าถุงใส่น้ำแข็งเมื่อวานนี้ค่ะ ขออนุญาต เฮาก็สิเอาลงไปให้เพิ่นเลยเนาะ เพิ่นอยู่เถียงนา อันนี้ก็กำลังจะไปขนข้าวกันนะคะพี่น้องค่ะ สิไปขนข้าว มัดข้าว ขนข้าวเตรียมปั่นมื้อนี้เนาะ คุณอาวก็มาเอาข้าว ตัวแสบ คาบหยังอันนั้นเหรอ โอ้ย จะแม่นเด้ ข้าวสารเบิด จักสอบตาคนหนึ่งนะ กระสอบ กระสอบเบิดแล้วเขาบ่ขึ้นไปซื้อซะก่อน เอาขึ้นไปซื้อเนี่ย อันนี้ก็ตัดหญ้านะคะ มาเสียมาส่งก่อน อาหารงัวมาส่งก่อนบ่ ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ โอ๊ย สิลงมาก็บ่ลงเนาะ อีนายนี่ก็ได้
ลงมาเมือ
ไปเมือได้แล้ว
เปลืองข้าวเปลืองน้ำ
อย่ามาอยู่ให้มันเปลืองอากาศได้ ไปได้
บรรยากาศนี่ก็ดี มันเสียบรรยากาศเบิด สิลงไปมัดข้าวต่อก่อนพี่น้องเอ้ย เอาไข่นี่
นอนอยู่นอนกินจะ 3 คืนรู้สึก
เอาเฮ็ดได้จ้ะ สบายดีพี่น้อง
เวียกก็บ่มีงาน การก็บ่มีสั่ง มานอน
มาได้ไข่พี่น้อง
เอาเมือ เอาเมือนอนอม
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อแต่
อมข้างซ้ายแล้วก็อมข้างขวา อมไว้แทนไข่ผัว
มึง อันนั้นน่ะมึง
ขอบคุณเด้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะคะ แผงละ 400 บาทเด้อค่ะนี่ ขอบคุณหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ
จากคุณแม่ทางเกาหลีเอื้อย
อ๋อ จากคุณแม่หนูเหรอ ขอบคุณมากๆ นะคะคุณแม่ ขอให้คุณแม่มีแต่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยนะคะ ปีใหม่ โอ้ ยังบ่ฮอดปีใหม่บ่ ก็จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ
ขอบคุณ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้โชคลาภร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมเด้อ เอา บ่ได้ลงลุ่มบ่ คุณอาสิไปขนข้าวนาโนนก่อนบ่ เราจะไปขนข้าวต่อก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ